Mercedes-Benz E250 CGI Coupe AMG Dynamic Package นะครับสำหรับ หลาย ๆ ท่านเรียกว่าโฉมนี้ว่าโฉม E-Coupe ก็เป็นอีกหนึ่งโฉมนะครับที่ยังมีความทันสมัยอยู่ ความสวยของตัวรถนะครับ ความมีเสน่ห์ของตัวรถที่เป็นในลักษณะสปอร์ตคูเป้2ประตูนะครับ บริเวณเบาะด้านหลังสามารถนั่งได้นะครับ ในส่วนของนะครับ ความลงตัวของความแรงที่เป็นรุ่น 250 มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดด้วย รวมถึง ล้อแม็ก AMG Package จากโรงงานนะครับกรอบ 18 นิ้ว รายละเอียดตัวรถ นะครับ ของในลักษณะของ คันนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นออปชั่นเต็มอีกหนึ่งคัน มีหลังคา panoramic roof นะครับ หรือหลังคาแก้วเต็มบาน ก็เป็นลักษณะการทำงานของหลังคาที่เป็นลักษณะโปร่งแสง นะครับ สามารถตัดแสงได้ในระบบของหลังคารวมถึงมีบริเวณม่าน นะครับ ใต้หลังคาในการกั้นแสงได้ จุดโดดเด่นของรุ่นนี้นะครับ รวมถึงราคาในปัจจุบัน ไม่สูงแล้ว สำหรับ E250 CGI Coupe AMG นะครับ สำหรับคันนี้นะครับมาพร้อมกับ สีขาวนะครับบริเวณภายนอกก็ดูสวยงามแล้วก็เป็นสีที่ดูโดดเด่น นะครับในทุกกาลเวลาหรือทุกการใช้งานเลย ด้านความสวยงามที่มาพร้อมกับสีขาวเนี่ยนะครับรวมถึงได้ที่เป็นชุดแต่ง AMG จากโรงงาน นะครับ ก็จะมีความสวย ความสปอร์ตของตัวรถนะครับ ความสปอร์ตของช่วงล่างที่มากกว่า อีกหนึ่งจุดโดดเด่นนะครับสำหรับคันนี้ก็คือบริเวณภายใน ที่เป็นลักษณะเบาะหนังสีแดงนะครับ ก็เป็นออปชั่นถือว่าเป็นออปชั่นที่ดีมากสำหรับ ในลักษณะรถที่เป็นสีขาวและได้ภายในที่เป็นลักษณะเบาะสีแดง คันนี้นะครับก็เป็นรถเข้าใหม่ของ Mercedes Perfect อีกหนึ่งคัน สำหรับคันนี้เดิมนะครับ ภายในก็จะเป็นลักษณะเบาะหนังสีแดง นะครับ ก็เป็นลักษณะเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ ไม่ได้มาเปลี่ยนเองก็เป็นการ config นำเข้ามานะครับ ในลักษณะนี้เลยนะครับพวงมาลัย AMG เป็นลักษณะ 3 ก้าน นะครับ control เกียร์อยู่บริเวณคอนโซลกลาง ก็ยังเป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดที่มีความคงทนสูง สำหรับคันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 100,000นะครับ สักครู่นะครับ 104,279 กิโลเมตรนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ เจ้าของซื้อมือแรกเลยออกเงินสดด้วยนะครับ ออปชั่นของคันนี้นะครับ ที่มานะครับ บริเวณเครื่องเสียงเป็น Harman Kardon ด้วยนะครับ เบาะในลักษณะนี้ก็ยังถือว่า ภายในถือว่าใหม่มากนะครับ เบาะนี้ก็ยังถือว่าใหม่มากนะครับ บริเวณสัมผัสพวงมาลัยเช่นเดียวกันสำหรับคันนี้ เดี๋ยวพาชมในส่วนของบริเวณ ที่นั่งผู้โดยสารตอนหลัง ในลักษณะ นะครับของรถคูเป้ในลักษณะนี้ เบาะหลังนะครับเหมือนใหม่เลย ในทุกจุดเลยนะครับสำหรับ E250 Coupe คันนี้ มีบริเวณแอร์นะครับคอนโซลกลาง หลังคาแก้วนะครับ ก็มองขึ้นไปก็จะเห็นความ สปอร์ตของตัวรถที่มากกว่า นะครับ ออปชั่นของคันนี้ที่มีมากกว่าคันอื่นนะครับคันนี้มีปุ่มสปอร์ตด้วยนะครับรวมถึงมีกล้องถอยที่มาจากโรงงานเลย ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ หลายท่าน ใฝ่ฝันอยู่นะครับหรือมองหาใน W207 Coupe ที่เป็นลักษณะ ไฟหน้า4ดวงนะครับหรือที่เป็นโฉมแรกอยู่ สำหรับในคันนี้นะครับ คันนี้ก็เดิมตอนนี้ก็เพิ่งรับเข้าใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะมีการทำสปานะครับปรับสภาพแบบพรีเมียมใหม่ทั้งหมดเลยรวมถึงงาน service นะครับในทุกจุดเลย บริเวณห้องเครื่องภายในงานสีด้านนอกและระบบช่วงล่าง ก็จะเป็นการทำสปารวมถึงการ service ไปในตัวนะครับ คันนี้นะครับรถเดิมมีประวัติมือเดียวเจ้าของเดิมออกเงินสดเลยนะครับและมีการเข้าศูนย์เบนซ์ประเทศไทยโดยตลอดเลย ไม่ผ่านการนะครับ service อู่นอกมาเลยนะครับสำหรับคันนี้รวมถึง นะครับมีเลขไมล์เพียงแค่ 100,000 กิโลเมตร อีกหนึ่งจุดนะครับคันนี้มีประกันภัยประเภทหนึ่งบริษัทวิริยะประกันภัยนะครับเหลืออีก1ปีเต็มเลยนะครับก็ต่อทุกปีที่สำคัญคันนี้นะครับสภาพของตัวรถไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างแต่เล็กน้อยมาก เดี๋ยวในการทำสปาแบบพรีเมียมนะครับความสดใสของตัวรถก็จะมากขึ้นนะครับคะแนนของตัวรถก็จะมากขึ้นเข้าไปอีก รวมถึงออปชั่นนะครับในโหมดสปอร์ต ที่นะครับ อัตราทดของนะครับรอบเครื่องยนต์หรือรวมถึงอัตราทดของเกียร์เนี่ยนะครับในการใช้โหมดสปอร์ตเนี่ย ก็จะได้ความแรงที่มากกว่า รวมถึง โช้คอัพนะครับเป็นลักษณะโช้คอัพไฟฟ้า กดปุ่มสปอร์ตนะครับความแรงมารอนะครับช่วงล่างหนึบขึ้นทันที ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่นะครับมีออปชั่นมาให้ดีในลักษณะนี้ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจหรือมองหาใน E250 Coupe นะครับคันนี้ก็เป็น คันแนะนำอีกหนึ่งคันเลย สามารถติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ 081 459 1121 081 459 1121 Mercedes Perfect VR Family.